รอบผมใช่ไหมผมข้อนี้ผมมั่นใจมาก
ใช่
ผมมั่นใจมากผมพูดผมอธิบายได้ด้วย
อ่ะอธิบายก่อนดีกว่า
ไม่ครับผมเดา
มั่วอีกแล้ว
<laughs> พอตอบถูกปุ๊บรู้ทั้งหมดเลย
เอาว่ารู้มันรู้แล้วชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ครับ
เป๊ะ
เอาจริงๆอ่ะเพราะว่าด้วยความที่ผมเป็นพี่ไง ความเสียสละมันต้องมาก่อนอยู่แล้วชัยชนะมันไม่ได้สำคัญกับผมขนาดนั้นดีใจด้วย ดีใจด้วย
ก็วันนี้มาเจอเหมือนเดิมใช่หรือไม่ใช่หรือเธอลุย
ลุย
คำถามแรกนะครับบอลยูโรเกิดขึ้นในปีคศ
พศ
1960ใช่หรือไม่
คศ
คศ
อันนี้ปีอะไร
นี่ไง
2024ครับ
2024ไง
คศ
1960
1960 ใช่หรือไม่
ใช่หรือไม่
4 ปีมีครั้ง 1960 10 ครั้ง
อ่ะ ใช่
ใช่ใช่อะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเดาครับ
เรา
แต่ว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละเพราะ4 ปีมีครั้ง
อ่า
เออใช่ใช่
เออถูกใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมตาต้า1960ใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
เป็นไง แต่ผมมันอยู่ในการคำนวณเอาจริงๆอ่ะคือแค่หลับตารู้เลย
แปลว่า
เนี่ย
ข้อที่ 2การเกิดขึ้นมาสคอตปีแรกเนี่ยเกิดขึ้นปี1980ใช่หรือไม่
โอ้โหอันนี้ลึกอีกแล้วมัดคอต
มาสคอตคืออะไร
ไอตัวการ์ตูนหรือตัวอะไรที่เขาใส่กันอ่ะผมตอบใช่ก่อนผมตอบใช่ก่อน1980ผ่านมา20 ปี
1980 ครับ
อ่ะใช่ครับ
ไม่ใช่
ใช่ครับ
ไม่
ไม่อยากตอบเหมือนเลย
เอ้ย
เริ่มผ่านแล้วเริ่มผ่านแล้ว
ไม่เพราะผมคิดว่าวิวัฒนาการมันน่าจะอยู่ในช่วงนั้นแหละ
นี
ผมคิดแบบนั้นไง
ไปนะครับ
ไปครับลุยเลยครับ
ฟุตบอลยูโรปี 2000 มีเจ้าภาพอยู่2ทีมคือเบลเยียมและเนเธอร์แลนด์ใช่หรือไม่ครับ
เบลเยียมกับเนเธอร์แลนด์โอ้โหพี่ทันอ่ะผมไม่ทันอ่ะ
ยูโร 2000 นะครับ
ผมไม่ได้เนี่ย2000อันนี้2024ก็ครั้งก่อน
เบลเยียม
ใช่ถูกต้อง
ผมว่าไม่ใช่อ่ะผมไม่อยากตอบเหมือนเขา
ใช่ครับ
อืม
เบลเยียมและเนเธอร์แลนด์ครับ
ถูกต้องครับเพราะว่ามันถ้าผสมผสานกันมันจะเป็นเนเยี่ยมเนเยี่ยมเนี่ย
คำถามต่อไปครับเยอรมันเป็นแชมป์ฟุตบอลยูโรมากที่สุดใช่หรือไม่ครับ คิดก่อนนะวิเคราะห์
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
คิดว่าใคร
ผมว่าอิตาลีอ่ะ
หนึ่งอ่ะ
เอาดี
สเปนกับทีมไหนทีมหนึ่งเนี่ยสเปนอ่ะได้แชมป์ยูโร3 ครั้ง
สเปน3ครั้งถูกต้องครับ
เฮ้ย
สูงที่สุดแล้วแล้วก็อีกหนึ่งทีมไม่รู้ว่าทีมไหนบ้างเลยจำไม่ได้
เยอรมันก็3ครั้งครับ
ก็ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่
ก็มากที่สุดไงเยอรมันก็3ครั้ง
อ๋อมากสุดคือ3 ครั้ง
อ๋อ
ใช่สเปนก็3ครั้งร่วมกัน
ช่วงยุคทองสเปนด้วยช่วงนั้น
ใช่ถือว่าใช่นะเพราะว่ามันร่วมกัน3ทีม
โอเค
ครับ
อันนี้ครับคำถามต่อไปครับอลันเชลเลอร์เป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษที่ยิงประตูในศึกยูโรมากที่สุดตลอดกาลใช่ไหมครับ
ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ทำไมดูมั่นใจยังอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่ใช่
รู้จักอลันเชลเลอร์ใช่ไหม
รู้จักครับ
อ่ะผมว่าใช่อ่ะผมว่าให้ผมใช่ผมไม่อยากเหมือนคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่
อืม
แค่นั้นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
เรา
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว
เราไปเข้าใจอะไรมาวะ
ผมว่าแค่อยากรู้ว่าถ้าตอบว่าไม่ใช่เนี่ยแล้วคุณคิดว่าใคร
นี่ว่าแฮร์รี่เคน เดาอย่างเดียวเลย
ไปนะครับฟุตบอลยูโร 2012 รอบชิงชนะเลิศคือสเปนพบอิตาลีใช่หรือไม่ครับ
โอ้โห จริงๆมันง่ายนะ
ใช่ใช่
สเปนกับอิตาลีเหรอ
สเปนได้แชมป์
เอาดีๆ
ใช่มันมียุคทองสเปน
เอาผม ตอนเนี้ยผมรู้อย่างหนึ่งว่า
2012 นะครับ
คะแนนผมมันนำคุณอยู่ถ้าตอบเหมือนกันทุกข้อผิดหรือถูกยังไงผมก็ชนะผมตอบเหมือนคุณ
2012
ง่ายๆหลักการผมง่ายๆเลย
เออ
ใช่ครับอ่ะ
ไม่เอาความรู้เหรอ
ใช่
ไม่ครับ
มันเป็นยุคทองสเปนอยู่แล้ว
คำตอบนะครับ
ใช่อ่ะใช่ก่อนนะ
ฟุตบอลยูโร 2012 เนี่ยเป็นนัดชิงระหว่างสเปนกับอิตาลีใช่หรือไม่
เออเอาเปลี่ยนได้ไหม
ตอบไปแล้วตอบไปแล้วตอบไปแล้ว
เดี๋ยว
ผมจำได้แล้ว2012
อะไรกับอะไรอ่ะ
2012 นะ
เออ
อะไรอะไร
เปลี่ยนผมเพิ่งขึ้นออกมันมาในหัวเมื่อกี้นี่
ไม่ได้คุณตอบไปแล้วคุณต้องไปเปลี่ยนไม่ได้
มันมาในหัวเมื่อกี้นี่
ผมไม่ยอม
เอางี้ให้เปลี่ยนได้แต่ว่าเดี๋ยวพี่อธิบายก่อนฟุตบอลยูโร 2012 เนี่ยเจ้าภาพคือโปแลนด์และยูเครนถูกต้องไหมครับ
อ่า
รอบชิงชนะเลิศเนี่ยสเปนเจออิตาลีใช่หรือไม่ให้เปลี่ยนได้ตอบไหมครับ
ผมว่าไม่
ผมตอบเหมือนเดิมมาผมตอบเหมือนเดิมผมเป็นคนที่แบบถ้ารักใครก็ผมก็จะมั่นคง
ถ้าผมจำไม่ผิด
อ้าวไฟเวมีความรู้ครับ
จะชิงกับเนเธอร์แลนด์แล้วเนเธอร์แลนด์ได้เอ้ยหรือใช่ไหมวะหรือบอลโลกวะ
โอเคนะ เอา
แต่สเปนได้แชมป์แน่ 2012
โอ้ ย
อธิบายนิดนึงสเปนได้แชมป์แน่นอนครับ
ใช่สเปนจะได้แชมป์ยูโร2008
อินเนต้ายิงได้ไหม
ได้แชมป์บอลโลก2010
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้คุณเปลี่ยนแล้วนะครับคุณข้อหนึ่งคุณเปลี่ยน3รอบ
อ้าว
คุณคิดดูแค่นี้
ไม่ใช่ใช่ ความมั่นใจมันผุดขึ้นหัวมันชิงบอลโลกมันชิงบอลโลก
เหมือนคุณเปลี่ยนผู้หญิงอ่ะ
ต่อไปฟุตบอลยูโรปี 2020 คนที่เข้ารอบรองชนะเลิศที่ไม่มีทีมที่ 3 เนี่ยคือเยอรมันและเวลส์ใช่หรือไม่
ผมว่าไม่ใช่
ปี
ไม่ใช่
มาผมว่าไม่ใช่ผมว่า
2020 นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับสองทีมคือ
โครเอเชียกับอะไรเนี่ยจำไม่ได้
อันนี้ผมไม่รู้อะแต่ว่าผมคิดว่าความน่าจะเป็นไม่น่าจะใช่เยอรมันกับเวล
เออ
เดนมาร์กและสเปนครับ
เออไม่ไกลเล
โครเอเชียมาจากไหนเราไม่ตอบก็ไม่มีใครบอกว่าเราไม่รู้แล้ว
ยเหรอ เออ
ไปกันต่อนะครับคำถามต่อไปถามว่ามาสคอตที่เป็นรูปไก่เกิดขึ้นในปี 1988 ใช่หรือไม่
มีแค่ใช่กับไม่ใช่คุณตอบว่าอะไรนะ
ไม่ใช่
คะแนนผมนำคุณอยู่หนึ่งดีกว่าไม่ใช่ครับ
<laughs> ผมอธิบายได้ด้วย
ไม่ใช่ครับอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อธิบายหน่อยอธิบายหน่อย
เกิดขึ้นปีอะไร
เดา
อธิบายอธิบายอธิบาย
คำถามต่อไปถามว่าตัวเนี้ยเป็นมาสคอตของบอลยูโรสวีเดนเป็นเจ้าภาพใช่หรือไม่ครับ
สวีเดน
สวีเดนเป็นเจ้าภาพใช่หรือไม่
ผมตอบใช่อะเพราะว่าผมเดาแค่จากสีนะ
ใช่ ไม่ผมรู้
อ่ะรู้อีกแล้วอ่ะใช่ก่อนให้เฉลยก่อน
ลอกผมอีกแล้ว
เฉลย ฮะ ผมตอบก่อนรีกล้องดูไหม
ไม่ดูเอา VAR เช็ค VAR ดูดิ
โอ้ยผมตอบใช่
ใช่
ผมตอบใช่
ใช่
ผมตอบใช่
ใช่
สวีเดนใช่ครับ
เป๊ะเสื้อเหลืองน้ำเงิน
ใช่ก็ผมดูจากสีเสื้อกับสีกางเกงมันเป็นสัญลักษณ์ของธงสวีเดนผมก็เลยตอบคุณจะมาหาว่าผมล่อคุณ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
มาสคอตอีกรอบแล้วกันตัวนี้
หมี
มีหรือสิงโต
หมีหมีหมี
รู้อยู่แล้วภาพเนี้ยประเทศอังกฤษ
อังกฤษสิงโต
เรารู้แล้วนะครับชื่อว่า
มามัสคอตเราก็เดาแล้ว
โกไลแอดใช่หรือไม่
ใช่อ่ะผมตอบใช่อ่ะ รอบผมใช่ผมข้อนี้ผมมั่นใจมาก
ใช่
ผมมั่นใจมากผมพูดผมอธิบายได้ด้วย
อธิบายก่อนดีกว่า
ไม่ครับผมเดา
มั่วอีกแล้ว ใช่ครับ
แต่มันคุ้นๆในชื่อเนี่ยมันคุ้นๆว่ามัน
ไลแอดกับไลออนก็คือเหมือนกันแหละ
ไลน์แอดกับอะไรนะ
ไลออน
แล้วขอไลน์เธอได้ปะ
ตัวเนี้ยเขามีชื่อเหมือนกัน ชื่อว่า
ไอ้จ้อยกับไอ้จำ
ไอ้จ้อยไม่ใช่ สลาเวกและสลาฟโกใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับผมมั่นใจมากผมอธิบายได้ด้วย จริงๆ
อธิบายอีกแล้ว
ไม่ใช่ อยากสวน
อยากสวน
ไม่อยากตอบเหมือนเขา
นะครับมาสคอตตัวนี้นะครับเป็นมาสคอตของสวิตเซอร์แลนด์นะครับกับออสเตรีย
ผมจำได้
นะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับชื่อว่าสลาเวกและสลาฟโกไม่ใช่ครับ สองตัวนี้ชื่อ
คะแนนเท่ากันนะ
เอาดีดี
ว่า ทริกและฟลิกครับ
แต่อันนี้คุณรู้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เอาคุณเคยดูนะไหม
ดูรู้อีกแล้วพอตอบถูกปุ๊บรู้ทั้งหมดเลย
เอาว่ารู้มันรู้แล้วชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ถามท้ายแล้วบอลยูโรปัจจุบันเกิดขึ้นมาแล้ว16 ครั้งใช่หรือไม่ครับปัจจุบันนะปัจจุบันนะครับ
เดี๋ยวนะ14 5 20 4 6 24มันมีครั้งไหนที่ไม่ได้จัดไหมผมถามจริง
ไม่ใช่
ถ้า4 ปีครั้งอ่ะหรือว่ามันจัดทุก4 ปี
มันขาดมันจากทุก4 ปีแล้ว
ครั้งนี้คือครั้งที่16ใช่หรือไม่1980มาถึง 2000 ก็จะทั้งหมด10 ครั้งเพราะว่า20 ปี
นี่เขารู้ว่า
10 20 ปี4 5 20 15เท่ากับว่าแค่15ดิถูกครับใช่ครับ
เนี่ย คิดนานเนี่ยมันอยู่ในหัวแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้คุณตอบว่าไม่ใช่ครั้งแรกอ่ะ
มันอยู่ในหัวเลยเนี่ย
แต่คำถามก็คือว่าถ้าสมมติเองถูกเองจะเสมอไงมันก็ไม่มีใครแพ้ชนะไง
เอ้ยมันไม่สนุกอ่ะพี่ตอบคนไม่เหมือนกันเพราะพี่ไม่ชอบลอกผม
มา
ใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่เอา
ใช่ใช่ครับผมตอบใช่ครับ
17 ครั้งครับ
นะ
โอ้
ชนะอีกแล้ว
ยยังบอกตอบถูกแล้วได้เลยโอ้โห
เข้าใจนะเพราะเมื่อกี้11บวกกับ6เป็น17 ครั้งครับ
ถูกเป๊ะ
เอาจริงๆอ่ะเพราะว่าด้วยความที่ผมเป็นพี่ไง ความเสียสละมันต้องมาก่อนอยู่แล้วชัยชนะมันไม่ได้สำคัญกับผมขนาดนั้นดีใจด้วย ดีใจด้วย
ก็เหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามจักรวาลเทพบอลไว้ด้วยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับทั้งเบนซ์เทพบอลเดอะนัทเทพบอลสำหรับวันนี้
จักรวาลบอล ไม่ว่า
ไม่มาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ